เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมหรือซื้อเล็กใช้นะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Honda Jazz ปี 05 เครื่องเกียร์ดีครับสีสวยเดิมๆบางๆบอดี้ดีไม่มีชนหนักครับ แล้วราคาไม่แพงด้วยครับ 68,000 บาทนั่นเองเลยครับเที่ยวขับโชว์ได้สบายราคาหลักหมื่นขับโชว์ได้เลยเดินทางข้ามภาคข้ามจังหวัดสบายๆครับ ไปได้ทั้งครอบครัวใส่ของก็ได้ ตัวรถก็ยังสวยเครื่องดีครับแห้งๆไม่เยิ้มเกียร์ดีไม่เด้งไม่ดัง ภายในสะอาดนะครับแอร์เย็นฉ่ำกระจกไฟฟ้าเบาะสวยสมบูรณ์ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับไม่ชำรุดไม่ทรุดโทรม มีเครื่องเล่นเสียงด้วยครับเครื่องเล่นนี้เดิมโรงงานนะครับเครื่องเล่นเดิมๆเลยรถเดิมๆพร้อมใช้ครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเพลงที่พวงมาลัยได้มีแอร์แบ็ก ปี 05 ครับสวยๆถูกๆก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าไว้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับติดต่อโดยตรงได้เลย พิกัดดูรถอยู่พิษณุโลกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ